เสียงสั่งจิต ชุดคำพูดดึงดูดเงิน ดึงดูดความมั่งคั่ง ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21-90 วัน ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต จนตอนนี้และต่อไป ขอบคุณเงินพันล้านบาทในบัญชีของฉัน เงินทองหาง่ายมาก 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 ฉันได้รับเงินง่ายๆทุกวัน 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 ฉันดึงดูดเงินทอง ทุกบาท ทุกสตางค์ ทุกสกุล ฉันมีสมองพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน ชีวิตฉันมีแต่ความรุ่งเรือง ขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณเงินพันล้านที่เข้ามาในชีวิต เงินหาง่ายมาก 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 ฉันได้รับเงินง่ายๆทุกวัน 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 มีเงินโอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน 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 ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ฉันดูแลรักษาเงินของฉันเป็นอย่างดี ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาทที่เข้ามาในบัญชีของฉัน ฉันสำนึกรู้คุณค่าของเงินทุกบาทที่เข้ามายังบัญชีของฉัน ฉันดูแลเงินเป็นอย่างดี ฉันดึงดูดเงินพันล้านทุกวัน ฉันดึงดูดความมั่งคั่งทุกวัน ลูกค้าทั่วโลกอยากนำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ลูกค้าทั่วโลกโอนเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน เงินพันล้านโอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน เงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน เงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันตอบแชทลูกค้าปิดการขายได้ทุกวัน ลูกค้าใหม่เข้ามาสู่ธุรกิจฉันทุกวัน ลูกค้าเดิมซื้อซ้ำซื้อเพิ่มทุกวัน ลูกค้ารัก เกื้อกูล สนับสนุนฉันตลอดไป ลูกค้าดีใจที่ได้โอนเงินให้กับฉัน ขอบคุณทุกการสนับสนุนจากลูกค้าจากทุกช่องทาง ผู้คนทั่วโลกขนเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันได้รับเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน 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 ฉันนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันมีเงินมากมาย เหลือเก็บ เหลือกิน เหลือใช้ ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน ฉันมีชีวิตการเงินเจริญรุ่งเรืองขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต จนตอนนี้และต่อไป ขอบคุณเงินพันล้านบาทในบัญชีของฉัน เงินทองหาง่ายมาก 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 ฉันได้รับเงินง่ายๆทุกวัน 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 ฉันดึงดูดเงินทองทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุล ฉันมีสมองพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน ชีวิตฉันมีแต่ความรุ่งเรืองขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณเงินพันล้านที่เข้ามาในชีวิต เงินหาง่ายมาก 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 ฉันได้รับเงินง่ายๆทุกวัน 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 มีเงินโอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน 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 ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ฉันดูแลรักษาเงินของฉันเป็นอย่างดี ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาทที่เข้ามาในบัญชีของฉัน ฉันสำนึกรู้คุณค่าของเงินทุกบาทที่เข้ามายังบัญชีของฉัน ฉันดูแลเงินเป็นอย่างดี ฉันดึงดูดเงินพันล้านทุกวัน ฉันดึงดูดความมั่งคั่งทุกวัน ลูกค้าทั่วโลกอยากนำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ลูกค้าทั่วโลกโอนเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน เงินพันล้านโอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน เงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน เงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันตอบแชทลูกค้าปิดการขายได้ทุกวัน ลูกค้าใหม่เข้ามาสู่ธุรกิจฉันทุกวัน ลูกค้าเดิมซื้อซ้ำซื้อเพิ่มทุกวัน ลูกค้ารัก เกื้อกูล สนับสนุนฉันตลอดไป ลูกค้าดีใจที่ได้โอนเงินให้กับฉัน ขอบคุณทุกการสนับสนุนจากลูกค้าจากทุกช่องทาง ผู้คนทั่วโลกขนเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันได้รับเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน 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 ฉันนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันมีเงินมากมาย เหลือเก็บ เหลือกิน เหลือใช้ ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน ฉันมีชีวิตการเงินเจริญรุ่งเรืองขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันเคยได้รับมาตั้งแต่ในอดีต จนตอนนี้และต่อไป ขอบคุณเงินพันล้านบาทในบัญชีของฉัน เงินทองหาง่ายมาก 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 ฉันได้รับเงินง่ายๆทุกวัน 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 ฉันดึงดูดเงินทองทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุล ฉันมีสมองพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน ชีวิตฉันมีแต่ความรุ่งเรืองขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณเงินพันล้านที่เข้ามาในชีวิต เงินหาง่ายมาก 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 ฉันได้รับเงินง่ายๆทุกวัน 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 มีเงินโอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน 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 ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ฉันดูแลรักษาเงินของฉันเป็นอย่างดี ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาทที่เข้ามาในบัญชีของฉัน ฉันสำนึกรู้คุณค่าของเงินทุกบาทที่เข้ามายังบัญชีของฉัน ฉันดูแลเงินเป็นอย่างดี ฉันดึงดูดเงินพันล้านทุกวัน ฉันดึงดูดความมั่งคั่งทุกวัน ลูกค้าทั่วโลกอยากนำเงินก้อนใหญ่มาให้กับฉัน ลูกค้าทั่วโลกโอนเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน เงินพันล้านโอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน เงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน เงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันตอบแชทลูกค้าปิดการขายได้ทุกวัน ลูกค้าใหม่เข้ามาสู่ธุรกิจฉันทุกวัน ลูกค้าเดิมซื้อซ้ำซื้อเพิ่มทุกวัน ลูกค้ารัก เกื้อกูล สนับสนุนฉันตลอดไป ลูกค้าดีใจที่ได้โอนเงินให้กับฉัน ขอบคุณทุกการสนับสนุนจากลูกค้าจากทุกช่องทาง ผู้คนทั่วโลกขนเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันได้รับเงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน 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 ฉันนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันมีเงินมากมาย เหลือเก็บ เหลือกิน เหลือใช้ ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน ฉันมีชีวิตการเงินเจริญรุ่งเรืองขาขึ้นตลอดไป